คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะสำหรับวงน้องใหม่นะคะอย่าง Take Away เขามาร่วมพูดคุยนะคะกับเราถึงสตูดิโอเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับมาพูดคุยเล่าถึงเรื่องราวของซิงเกิล My Happiness นั่นเองคุณผู้ชม ต้องบอกว่า Take Away นี้นะคะเป็นวงศิลปินน้องใหม่ในสังกัด Microwave Music ค่ะ เป็นวงดนตรีสไตล์ Pop Twist นั่นเองคุณผู้ชม วันนี้มาพูดคุยต่างๆ เยอะมากมายเลยนะคะ แล้วก็เพลง Happiness ด้วยนะคะเป็นอย่างไรไปฟังจากพวกเขาค่ะ
ดีครับก็พวกเราเพิ่งปล่อยเพลงใหม่นะครับชื่อว่า My Happiness ครับผม
ก็เพลง My Happiness นะคะ ก็ฝากไว้ตั้งแต่ต้นต้นรายการเลยแล้วกันนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ เข้าไปฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยนะคะ แล้วก็ใน YouTube Microwave Music ค่ะ
อ่ะถ้าอยากจะแนะนำวงเราให้กับคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้รู้จักแนะนำยังไงบ้าง
ใช่ ก็สำหรับวง Take Away นะคะ
ค่ะ
ก็วงเราก็นับว่าเป็นวงหน้าใหม่เนาะแล้วเราก็พยายามจะนำเสนอเพลงแนวป๊อปแนวใหม่ๆเราเรียกตัวเองว่าเป็นแนว pop twist นะครับเราจะเอาแนวดนตรีแนวป๊อปเนี่ยไปผสมกับแนวต่างๆใช่ซึ่งเพลง My Happiness เนี่ยเราก็เอาแนวป๊อปไปผสมกับแนว punk pop แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ครับใช่
อืมอย่างที่ผ่านมามันมีการผสมผสานอะไรยังไงมาบ้าง
อ๋อ
บ้างนะ
ที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบว่าตั้งแต่เพลงแบบแรกๆเช่นแบบเพลงยอมรับหรือ
อืม
ดวงในวันก็จะแบบเป็น funky ออก funky อยากให้เธอฟังก็เป็นแบบป๊อปผสม funky แล้วก็มีพวกอะคูสติกเป็นเพลงชื่อโกยศอะไรแบบนี้ส่วนเป็นเพลงนี้ก็จะเป็น pop punk ผสมอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีแซกโซโฟนโซโล่ด้วยตอนจบใช่ครับ
อืมอืม
กว่าจะมาลงตัวที่แนวเนี้ยค่ะมันผ่านการแบบทดลองมาเยอะไหม
อ๋อก็เยอะพอสมควรครับผ่านการทดลองมาประมาณสี่ห้า draft ครับซึ่งตอนแรกมันเป็นแบบอะคูสติกใสๆเป็นแบบแนวป๊อปใสๆเลยใช่ครับแล้วเราก็มา เอ่อพอมันผ่านไปเรื่อยเรารู้สึกว่าถ้าใช้เป็นแนว pop punk หรือว่าแบบเนี้ยมันจะเหมาะกับเนื้อเพลงมากกว่าใช่ครับ
ก็เพลงนี้เราแต่งมาจากความรู้สึกช่วงเวลาหนึ่งที่เราตกหลุมรักอะค่ะ เราเชื่อว่าหลายๆคนเกิดเหตุการณ์เหมือนกัน ก็คือตกหลุมรักใครสักคนช่วงเวลาแห่งการตกหลุมรักเนี่ยเราจะรู้สึกว่าทุกอย่างมีความสุขไปหมดเหมือนแบบเป็น my happiness มีความสุขจนแบบมันเหมือนความฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเวลาเล่นมุกต่อให้มุกเป็นมุกแป๊กเราก็จะขำกับมันซ้ำๆต่อให้มันเป็นมุกเดิมๆหรือว่าเป็นแบบว่าเรื่องที่เราคุยกันเป็นเรื่องเดิมๆเราก็ไม่เคยที่จะเบื่อเบื่อมันเลย เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่คนคลั่งรักเป็น เราก็เลยอยากส่งต่อเพลงนี้ก็คือแบบว่าพูดแทนคนที่คลั่งรักอยู่กำลังแบบ enjoy กับความรักมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นที่มาของเนื้อเพลง
อืม
อืมส่วน
เป็นคนแต่งนะ
อ่าน้ำผึ้งเป็นคนแต่งเองค่ะ
อ่า
ใช่
อยู่ในเวลา คลั่งรักอยู่หรือเปล่าคะตอนแต่ง
อ่าตอนแต่งใช่ค่ะแต่ว่าก็มันก็ใช้เวลาคือเพลงนี้แต่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะมันก็ใช้เวลาแบบเหมือนสะสมมาเรื่อยๆแล้วก็ ส่งให้ทางทีมดนตรีต่อก็กลายเป็นอีกเวนึงเลยตอนแรกเราแต่งมาเราแบบมีภาพในหัวว่าอืมเพลงนี้หวานๆช้าๆละมุนละมุน
อืม
เป็นไง
สุดยอด ก็
เพราะว่ามา hot chocolate เนาะ
ใช่ใช่ครับ อืม
แล้วเราก็ยำ
อ๋ออ๋อใช่แล้วเราก็มาเป็น part ดนตรีนะครับใช่ครับก็อย่างที่บอกไปว่าเราก็ตอนแรกๆมันก็มาเป็นคอร์ดกีตาร์ปกติใช่ไหมครับแล้วพอเราทำไปเรื่อยทำไปทำมาเราก็รู้สึกว่าใช้แนวอ่าพังป๊อปเนี่ยมันเหมาะกับเนื้อเพลงที่เป็นแบบวัยรุ่นรักอะไรแบบเนี้ยใช่ครับแต่ด้วยความที่แบบแนวเนี้ยมันมีมานานแล้วเราก็เลยเอาอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปผสมด้วยให้มันเหมาะกับยุคสมัยนี้อะไรแบบเนี้ยครับใช่แล้วก็มีเซอร์ไพรส์เป็นแซกโซโฟนโซโล่ตอนจบ
อืม
อืมเราก็แอบไปช็อต
ใช่ครับ
feel เขาเหมือนกันนะคะความรัก
ใช่
ใช่
นี้นะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ช็อตช็อตเยอะเลยครับใช่
เนื้อเพลงหวานเจี๊ยบ
อ่า
เพลงก็หวานเจี๊ยบเหมือนกันครับ
แต่ดนตรี
<laughs> ไปตามฟังได้นะครับ
เออ
ก็ feedback ก็ออกมา
ก็เราเพิ่งปล่อยเพลงประมาณได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ แล้วก็เราดีใจมากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเราก็ได้รู้ข่าวว่าเราก็ได้ขึ้นชาร์ตในในหนึ่งสตรีมมิ่งอะนะคะที่ที่อาจจะเป็นอินดี้หน่อย แต่ว่าก็ถ้าคนฟังอินดี้ก็อาจจะรู้จักเราจากในสตรีมมิ่งนั้น ก็ผิดคาดนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่คิดว่าเพลงนี้จะจะจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ อันนี้ก็ถือว่าระดับระดับที่ พึงพอใจเลยค่ะ
ก็แฟนๆก็ สนุกก็ enjoy ครับก็เราก็ค่อยๆสะสมฐานแฟนคลับเรื่อยๆครับแต่ละโชว์ที่แบบค่อยๆไปออกก็เร็วๆเนี้ยเรา ก็จะมีโปรเจกต์นะครับซึ่งเราสามารถติดตามได้ในเพจ Microwave หรือว่าเพจวง Take Away ก็จะเป็นแบบถ้าให้ search นะครับก็เป็น takeaway dot facebook นะครับแล้วก็ ไอ จี เป็น takeaway band th ครับส่วน Facebook YouTube ก็ตามชื่อเลยครับ
โอ้โห คุณผู้ชมคะสำหรับ My Happiness นะคะต้องบอกว่าขึ้นชาร์ตเพลงอินดี้ด้วย เป็นการติดชาร์ตที่ทำให้สมาชิกทุกคน happy มาก ๆ เลยนะคะ ที่สำคัญเขาได้เปิดเผยด้วยเรื่องการทำเพลงนี้บอกว่า ได้รับการตอบรับที่อบอุ่นมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยเขามีการนำเสนอเมนูที่มันเข้ากับเพลง ไม่ว่าจะเป็นหมูหันน้ำแดงไวน์แซนด์วิชน้ำเปล่าก๋วยเตี๋ยว โดยในเพลง My Happiness เนี่ยเขาก็จะแบบว่าเสิร์ฟแบบช็อกโกแลตร้อนนะคะก็เป็นการทำเพลงที่เอาเรื่องราวของอาหารการกินมาผสมผสานค่ะน่ารักมากเลยค่ะ ยังพูดคุยเนี่ยกับ My Happiness กันต่อคุณผู้ชมค่ะเอาขออภัย Take Away สิคุณวงนี้นะคะดิฉันก็ติดเพลงนี้เลยอยากกินช็อกโกแลตร้อนงี้นะคะ เปิดเผยเรื่องของการทำงานร่วมกันเป็นอย่างไรบ้างไปฟังค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างเพลงอะค่ะในเพลงมันจะมีภาพ visualize นะคะก็จะเป็นแบบว่าเป็นช็อกโกแลตร้อน ก็ช็อกโกแลตร้อนจริงๆวงเราทุกครั้งที่เราทำเพลงหรือทำ เอ็ม วี ออกมาค่ะเราจะมีคอนเซปต์คู่กับอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเสมออย่างเพลงที่แล้วอะค่ะที่ปล่อยออกมาเพลงที่ชื่อว่าคุณคอนเซปต์อาหารเป็นก๋วยเตี๋ยวส่วนเพลงล่าสุดเนี่ยเราเป็นฮอตช็อกโกแลตค่ะที่มาของฮอตช็อกโกแลตมาจาก แบ่งกันพูดแบ่งกันพูด
อ่าอ่าอ่า อ่าก็คือก็คือเดี๋ยวเท้าเท้าเท้าความก่อนนะครับว่าวงเราอ่ะเราคิดเราเราตั้งชื่อวงว่า TAKE AWAY ใช่ไหมครับหมายถึงว่ามันเกี่ยวกับอาหารเนาะก็เราคิดว่าจะให้คนฟังแบบพาเราไปได้ทุกที่ด้วยแล้วก็เราอยากเปรียบเทียบเพลงกับอาหารว่ามันมีรสชาติมี taste ซึ่งแต่ละคนก็เลือกเสพไม่เหมือนกันเรามองตัวเองว่าเราเป็นเชฟปรุงอาหารให้กับคนซึ่งเพลงเนี้ยเราก็เลือกอาหารที่คู่กับเพลงเนี้ยก็คือ hot chocolate ซึ่งมันเหมาะกับเนื้อเพลงที่มันแบบหวานๆอะไรแบบเนี้ยใช่ก็เลยแบบใช้เป็นแบบ เอ่อเป็น เขาเรียกอะไรอะเป็นน้ำเป็นเครื่องดื่มหวานๆใช่ซึ่งที่เราคิด
ใช่
ออก
comfort food เป็นแบบ
ใช่เป็น comfort food ก็เลยใช้เป็น hot chocolate ครับใช่ครับ
อืมอุ้ยอย่างนี้เพลงที่ผ่านมาก็คือมีอาหารหลากหลายรูปแบบ
ใช่ค่ะไล่ไหมลองไล่ดู
ใช่ครับ แต่แต่ละอาหารแต่ใช่ใช่แต่ละเพลงก็จะมีอาหารที่
เอออ่าอะไรอะไรอะไรวะ
represent ตัวเพลงนั้นอยู่ใช่ครับก็ถ้าให้ไล่ก็เดี๋ยวไล่เชิญเลยครับ
<laughs> โยนโยนมาก็เพลงแรกนะคะที่เราปล่อยไปชื่อว่ายอมรับก็อาหารก็เป็นหมูหันนะคะก็หมูหันนี่ก็เกี่ยวกับในเนื้อเพลงถ้าใครที่ยังไม่เคยฟังก็ลองไปฟังได้แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาแบบบอกมันเราเขียนในในข้อความข้างล่างอยู่แล้วว่าแบบเราตีความหมายเพลงนี้ยังไงนะคะแล้วก็เพลงที่สองเป็นเพลงดวงรายวันเราพูดถึงเรื่องโชค ดวงหรือการขอแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะนึกถึงน้ำแดงเพลงประกอบในเอ่ออาหารที่อยู่ในนั้นก็คือน้ำแดงส่วนเพลงที่สามเอ่อ The World's Never on My Side เป็นเพลงภาษาอังกฤษเรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่เวลาแห่งการอกหักแล้วก็ฝนตกการจิบไวน์ท่ามกลางแบบฝนที่ตกข้างนอกนี่มันแบบว่าเศร้ามากๆก็เลยเป็นเพลงที่คู่กับไวน์ค่ะส่วนเพลงที่สี่ คือเพลงอยากให้เธอฟังอยากให้เธอฟังเนี่ยมันเล่าถึงการขับรถไปด้วยกันแล้วก็ระหว่างทางขับรถเนี่ยเราก็จะชอบมีของกินบนรถใช่ไหมคะสิ่งที่เรานึกถึงก็จะเป็นแบบแซนด์วิชเพราะว่าอยู่ท้องด้วยก็เลยเพลงอยากให้เธอฟังเป็นแซนด์วิชส่วนเพลงที่ออกมาจากต่ออยากให้เธอฟังคือเพลงโก้ยศคือเพลงที่เล่าเรื่องราวต่อจากต่อกันโก้ยศนี่เล่าถึงช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราเพลียเราเครียดมากสิ่งที่ฮิวใจเราอะนอกจากอาหารอย่างอื่นก็คือน้ำเปล่าเป็นเครื่องดื่มที่ธรรมดามากๆแต่ว่าทำให้เรารู้สึกแบบรู้สึก refresh ขึ้นมาอีกครั้งใช่ค่ะส่วนเพลงล่าสุดก็คือคุณเพลงคุณก็คืออ่าก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวกับคุณนี่เขาก็จะมีการตีความของของพี่ทัศน์ที่พี่ทัศน์ไม่ได้มาด้วยนะคะ <laughs> ก็เขาตีความก็เขียนไว้ในคำอธิบายข้างล่างแล้วก็เพลงล่าสุดก็คือ Hot Chocolate นี่แหละค่ะใครที่ยังไม่เคยเห็นแล้วก็อยากรู้ว่าทำไมที่มาแบบ Hot Chocolate กับเพลงมันจะไปเข้าอยู่ด้วยกันได้ยังไงก็ลองไปฟังเพลงได้นะคะแล้วก็ดูวิชวลของเราตามไปด้วยอืม
แล้ววันนี้การแต่งเพลงกับการหาอาหารมา match กับเพลงอันไหนยากกว่ากันคะ
น่าจะหาอาหารมาแมทกับเพลง
อ่าจริงๆค่ะ เราไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาเพราะว่าอาหารเรามีหลากหลายมากๆอยู่แล้วใช่ครับมันแบบว่าแค่แบบเลือกให้มันตรงกับ
อ่าใช่ใช่
choice ที่เราแต่งเพลงออกมาใช่ครับ
อืม
ก็จะเป็นวงที่มีอาหารนานาชาติเลย
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ต้องคอยติดตามว่าถ้าสมมติเราเพลงต่อๆไปเราจะทำยังแบบเป็นอาหารอะไรเป็นเครื่องดื่มอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ลองติดตามกันต่อไป
ใช่
รสชาติไเองก็จะเปลี่ยนไปด้วย
ใช่ค่ะเหมือนถ้าเราได้วัตถุดิบแปลกๆมาเราก็อยากจะมาใส่ในเพลงก็จะทำให้คนฟังได้ได้ได้ชิมวัตถุดิบใหม่ๆด้วยใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คอนเซ็ปต์
อ่ามันเป็นเหมือนการรวมตัวด้วยการแบบเราชอบเพลงคล้ายๆกันเราออกมาทำเพลงออกมาให้เป็นแนวที่แบบเราสามคนโอเคแล้วถ้าคนฟังรู้สึกดีด้วยก็ก็จะดีครับเพราะว่าเรา เพลงแต่ละเพลงที่เราทำอ่ะเราพยายามแบบสื่อความเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดอะไรแบบเนี้ยถ้าคนฟังชอบเราก็จะชอบเราที่ตัวตนของพวกเราจริงๆใช่ครับ
เราแต่งเพลงอะไรทำเพลงกันเองหมดเลยไหมคะหรือว่า
ก็แต่งเพลงทำแล้วก็ทำดนตรีเองทั้งหมดเลยครับ
อ่า
ใช่ครับ
มีใครทำอะไรยังไงบ้างคะในวง
ก็ถ้าเป็น part ของเรื่องร้องเมโลดี้
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้ำผึ้งครับส่วน part ดนตรีที่เป็นภาพรวมก็จะเป็นพี่ทัชที่เป็นมือเบสครับแล้วก็มีแบบแต่งเนื้อ
อืม อืม
แล้วก็ทำนองด้วยบางเพลงส่วนผมก็ดูแลเรื่องลายกีตาร์แล้วก็แบบพวกรายละเอียดในเพลงที่เป็นกีตาร์ใช่ครับ
อืมการเหมือนแบบพอเราได้ทำเพลงแบบของเราด้วยทุกเองทุกขั้นตอนอ่ะมันสนุกยังไงในการ พอเราได้เห็น feedback คนฟังด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มันก็ได้แบบว่าทดลองความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆทางดนตรีซึ่งแบบจริงๆเราก็เป็นวงที่ base on แนวป๊อปนะครับแล้วก็เราพยายามแบบสอดแทรกไอเดียใหม่ๆเข้าไปเป็น
อืม
แนวต่างๆเราพยายามแบบเหมือนเพลงเพลงสไตล์แบบเราอ่ะจะ
อืม
เหมือนผมไม่ค่อยเห็นว่าแบบคน ที่เป็นวงไทยอ่ะศิลปินไทยทำออกมามากนักใช่ครับก็จะเป็นแบบ
อืมอืม มีความแปลกใหม่
มีความแปลกใหม่ใช่ครับ
อืม
เวลาแบบว่าประชุมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเอ้ย ซิงเกิลหน้าเนี่ยเราอยากจะมา way อกหักแล้วเราจะไป way คลั่งรักอย่างเงี้ยมัน
อื
อ่
ม
เกิดขึ้นยังไงแล้วมัน
า มัน
อ๋อ
มีแบบใครเป็นคนเสนอแนวทางอะไรพวกนี้ปะ
มัน คือว่าแนวทางอ่ะมันก็จะมีมาก่อนตอนทำแต่ว่าทีเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับอย่างเช่นเพลงเนี่ยเวลาพอเราทำไปได้สักพักหนึ่งอ่ะเราจะรู้ว่าแนวที่เราทำก่อนหน้ามันอาจจะไม่
อ่า
work
อ่า
แล้วเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
แต่หลักๆมันก็ based on มาจากเนื้อร้องอะไรค่ะเนื้อร้องเราก็แต่งเนื้อร้องมาก่อนแล้วก็เหมือนหนูหลักๆจะเป็นคนแต่งเนื้อร้องหนูก็จะแต่งมาแล้วก็ไปเสนอพี่ทัศน์ว่าพี่ทัศน์เราจะทำยังไงกันต่อดีกับเนื้อร้องแล้วก็เมโลดี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะทำไปเรื่อยๆ draft หนึ่งจนถึงล่าสุดเนี่ย master ล่าสุดอะคนละเรื่องกันเลยทุกครั้งทุกครั้งที่ทำเพลงเลยอาจจะเพราะว่าเหมือนเราได้ไอเดียใหม่ๆหรือว่าวัตถุดิบใหม่ๆมาตลอดทุกครั้งที่เราจะทำ draft หนึ่ง draft สอง draft สาม
อืม
มันก็เลยเป็นความสนุกทุก draft ที่เราทำเพราะว่าเรามีไอเดียตลอดเหมือนเวลา บอกไว้ก่อนว่าจริงๆวงเราจริงๆทุกคนทำงานประจำหมดเลยช่วงเวลาทำงานประจำเราก็จะมีไอเดียที่แบบเฮ้ยอยากทำอันนี้อยากทำอันนั้นแล้วก็พิมพ์พิมพ์บอกกันไว้ในกลุ่มมันก็เลยเหมือนเป็นความสนุกที่อยู่บนงานประจำอีกทีด้วย
ใช่ ใช่ใช่เหมือนเรามีเวลาแบบ อ่าเราทำเพลงกันอาทิตย์ละรอบใช่ไหมครับเราเรามีเวลาแบบไปคิดทบทวนไปลองนั่งฟังว่าแบบเอ๊ะมันดีไหมที่เป็นออกมาในแนวแนวทางนี้แล้วเราลองไปฟังแบบเพลงอื่นๆแล้วก็ได้ไอเดียใหม่มาก็มาเสนออีกอาทิตย์หนึ่งมา draft ก็จะเปลี่ยนแปลงไปอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ซึ่งมันไม่สามารถบอกได้ว่าเพลงต่อไปจะเป็นแนวนี้หรือเปล่าเนี่ยไม่สามารถการันตีได้ใช่ครับ จริงๆเราไม่ได้มองเรื่องแบบความสำเร็จแบบเป็นลายเพลงขนาดนั้นแต่ว่าเราโฟกัสความสำเร็จระยะยาวเราอยากปล่อยเพลงออกมาแล้วสร้างฐานแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นแล้วเวลาเราแบบรวมเป็นอัลบั้มออกมาแบบนี้แล้วเราไปโชว์ตามที่ต่างๆก็มีฐานแฟนคลับที่แบบคอยให้อ่า
support
support เราคอยไปเชียร์เราไปให้กำลังใจเราใช่ครับ
นี่แหละนะคะก็ได้เปิดเผยเรื่องของการทำงานนะคะเป็นวงที่น่ารักสนุกสนานอบอุ่น แล้วก็มีการได้แชร์ไอเดียกันด้วย ที่สำคัญคุณผู้ชมเป้าหมายของ Take Away เขาบอกแล้วนะว่าก็อยากมีแฟนคลับ อยากปล่อยซิงเกิลอยากให้ทุกคนมา enjoy ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นฝากติดตามทุกๆซิงเกิลด้วยละกันนะคะสำหรับวง Take Away ค่ะ